Cookery Certificate สาม week สาม <laughs> week นี้เป็น week แห่งการเข้าครัวเริ่มเรียนครัวจริง ก็คือวันที่เรียนทฤษฎีเป็นวันที่เป็นทฤษฎีที่เริ่มเกี่ยวกับเป็นเรื่องครัวแล้ว ก็เป็นทฤษฎีแบบเริ่มต้นเรียนก็ไปฟังฟังเขาเรียนทำแบบฝึกหัดเหมือนเดิม ส่วนวันที่เข้าครัว เราก็ต้องค้นอุปกรณ์ทุกอย่างที่เขาแจกไปชุดอะไรก็ไปแต่งให้เรียบร้อยตื่นเต้นมากในการใส่ชุดเชฟเอ่อครัวมีสองครัวเขาจะสลับกันนะเนาะมีครัวชั้นบนกับชั้นล่าง ชั้นบนก็จะเป็นชั้นที่เขาแบบสอน เป็นชั้นที่เขาจะเตรียมการสอน แต่ว่า week นี้ไม่ใช่เป็น week ที่เขาจะสอน week นี้จะเป็นเหมือน skill knife skill อะไรประมาณเนี้ย เราก็แบบไปฝึกไปเตรียมของสำหรับ week หน้าๆ ส่วนครัวข้างล่างก็จะเป็นครัวที่มีเชฟจริง ๆ เป็นครัวแบบของโรงแรมจริง ๆ เราก็แบบไปช่วยเขาจริง ๆ เลยเหมือนไปทำงานเลยเหมือนไปเป็น kitchen hand อะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าให้ช่วยทำอะไรอะไรประมาณนี้สำหรับ week นี้นะคะ อย่าลืมไปชมคลิปยาวเหมือนเดิมนะ